ก็หลังจากที่ผมกับดาวได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะ หลังจากที่เราได้ทำงานเสร็จนะครับ มันเป็นเรื่องที่สลดใจมากเลยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดนะครับ ผมก็อยากจะมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียนะครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิด เหตุการณ์แบบนี้ผมเห็นมันเกิดมาสองครั้งแล้ว ผมก็ไม่รู้เนาะว่าต้องรับมือกับมันยังไงนะครับ ดาวพูดเลย มีอะไรจะพูดไหม
มันสะเทือนใจอ่ะ
อืม
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ก็ผมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียทุกคนเลยนะครับ รวมถึงเด็กที่เสียชีวิตด้วย เด็กกำลังน่ารักเลยนะฮะ ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน ตอนนี้เขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆนะในโลกเราในประเทศเรานะฮะ คือว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้น ผมคิดว่ามันแย่ยิ่งกว่าแย่อีกนะครับ เพราะว่ายังเด็กอยู่เลย ผมจะมาไว้อะไรให้กับผู้สูญเสีย แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวที่สูญเสียนะครับ สัก สักระยะหนึ่งครับ มาไว้ไว้อะไรเลยก็ได้โอเคครับ ก็ต้องเดินต่อไปนะครับ เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ มันสลดใจและเศร้ามาก เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำพูด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ อืม มันโหดร้าย มัน มันบ้ามากนะฮะ